สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win Ease Cook และไปพบกับวัตถุดิบหลักของนี้กันเลยนะครับ อะโวคาโดนะครับ วันนี้ผมได้มาแบบพร้อมทานเลยดูสี จะสีประมาณนี้นะ ถ้าเข้มกว่านี้ก็คือจะสุกไปละ และเดี๋ยวนี้ผมจะทำเมนูทาโก้สไตล์ mexican แท้ๆให้ดูกันเลยนะครับ ในความคิดผมนะ <laughs> ไป ลุย ซอส guacamole นะครับอะโวคาโดสามลูกที่วิสนะครับ กดลงไป บดมันเฉยๆนะ แต่ผมจะไม่บดให้มันเละนะ ใส่มะนาวสองลูกนะครับ มะเขือเทศหนึ่งลูกใหญ่ หั่นเต๋า ผักชีสักประมาณครึ่งถ้วยนะครับ หรือประมาณกำหนึ่งพริกแดงจินดาสองเม็ดสับ เกลือสองช้อนชา แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ มันจะเป็นซอส guacamole ละ ส่วนแป้งทาโก้นะครับ ผมจะใช้ corn tortilla นะครับ อันนี้ซื้อในห้างได้ทั่วไปเลย ผมจะปิ้งในกระทะนะครับ ให้มันพออุ่น แล้วมันจะมีความกรอบมากขึ้น เสร็จนะครับ ต่อไปหมูบดห้าขีดนะครับ cayenne pepper สองช้อนโต๊ะ ผงหัวหอมหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงกระเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะ ขิงป่นสองช้อนชา พริกไทย สองช้อนชา เกลือ สองช้อนชา น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ ใบเบซิลนะครับหนึ่งช้อนชา ซอสมะเขือสองช้อนโต๊ะ ค่อยๆผัดให้เข้ากันนะ เสร็จ โอเค นี่แผ่นทาโก้เนาะ ใส่ลงไปอย่างนี้ ไม่ต้องเยอะมาก หนึ่งช้อนอย่างนี้ โคตรน่ากิน นี่ โดริโทส รสนาโชชีส เอ เอส เอ็ม อาร์ <laughs> กินแล้วครับ ทาโก้ mexican นาโช <laughs> โอเค จะเริ่มจากทาโก้ก่อนเลย บีบมะนาวไปหน่อย มีรสเปรี้ยวๆ กินแล้วครับ อืม อืม เกินคาด แป้งทาโก้นะครับ ถ้าสมมุติว่า มันเป็นแป้งข้าวโพดอะ มันจะกระด้างหน่อยนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นแป้งข้าวสาลีครับ มันก็จะเหนียวเหนียวหนึบๆ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ แต่จริงๆอันเนี้ยผมลองเป็นแป้งข้าวโพดครั้งแรกนะ ผมยังไม่เคยกินแป้งข้าวโพดแบบนี้ ก็ โอเคนะ ผมว่ามันก็โอเคนะ ให้กลิ่นแบบ mexican แท้ๆดีอะ แต่บอกเลยนะ รสชาติหมู เข้มข้น แล้วก็ guacamole นะครับ ตัดเลี่ยนมันแบบ เพิ่มความสดชื่นเข้ามา อืม อืม โคตรสดชื่น พวกครับลองไปทำดูนะครับ guacamole จริงๆไม่ยากเลยนะ อร่อยกว่าแบบที่สำเร็จรูปอีกเยอะ แล้วก็สดด้วย โอเค เดี๋ยวผมขอตัวไป enjoy ที่เหลือให้หมดก่อนนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย